สาดร้อนสาดเมื่อยไปหาหมอมาโอ้
ไปหาหมอมาหมอว่าจั่งใดเฒ่า
หมอว่าเป็นโรคกระเพาะ
นั่นแหละ กินแต่เหล้าแต่เบียร์หลาย กินคุมื้อ พักแหน่ติ กินคุมื้อโรคกระเพาะมันก็กำเริบแหล้ว ถามแหน่เป็นหยังจั่งกินคุมื้อคุวัน
ว้ายก็ของลองดมเบิ่งแหละมันบ่เมาก็กินเอาแต่ว่า หมู่ก็เอิ้นก็ชวนเด้ออยู่บัดแต่ย่างไปมันก็เอิ้นโลด
มันบ่แม่นว่าเขาเอิ้นเขาชวนดอก เจ้าหั้นอยาก เขาแนย่างไปให้เขาเอิ้น อยากก็ให้เขาเอิ้นก็ย่างไปหาเขา
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ของแนวมันมัก กินมา มันติดดะ บ่กินก็บ่ได้
ข้อยสิบอกเจ้า เข้าพรรษานี่งดเด้อสามเดือน งดเหล้าเข้าพรรษา
บ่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 เข้าพรรษาเขาบ่งดดอกข้อยสิกินวันเว้นวันเอา ปีหนึ่งมันมีตั้งสิบสองเดือน ผู้ดีได้หกเดือนแฮ่งหลายกว่าเข้าพรรษาอีก ไปเฮ้ยไปหาน้ำหาในมากินได้นะแฮ่งย่างมาเมื่อยแฮ่งร้อน ไปไปไปสิเล่นหลายโทรศัพท์มา
โอ๊ย น้ำอยู่กับนี่ก็ไปเอามากินเองติ
เจ้าเฮ็ดอิสังอยู่เดี๋ยวนี้เฮ็ดอิหยังเบิ่งอิหยังอยู่
ข้อยเบิ่งโทรศัพท์ข้อยเดะเบิ่งคลิปเขาเฮ็ดกับข้าวนี่
โอ้ย จักเจ้าสิเบิ่งเฮ็ดอิสัง เบิ่งไปบ่แม่นว่าเจ้าสิเฮ็ดให้ข้อยกินดอก
บัดเจ้าหั้นเด้
ข้อยเป็นอิสัง
บัดเจ้าหั้นเด้ เบิ่งหนังโป๊ท่านั้นท่านี้ บ่เห็นว่าสิมาเฮ็ดกับข้อย
เออเฮ้ย ข้อยลืมเว้าให้เจ้าฟัง ข้อยไปโรงหมอเห็นสองผัวเมียเขาเถียงกัน เรื่องว่าสิให้ลูกกินนมแม่หรือกินนมผง บัดเราได้ลูกหั้นข้อยสิให้ลูกหั้นกินนมเจ้าเด้อ ข้อยบ่ให้ลูกข้อยกินนมผงดอก
นมแม่มันดีหม้องใด
โอ้ ข้อดี นมแม่กับนมผงก็มีหลายเนาะ นมแม่นี่จั่งซี้โลด เด้อ หนึ่ง บ่ต้องดังไฟ รื้อเสื้อขึ้นให้ลูกกินโลด สอง ถูกหลักอนามัย บ่กินแล้วบ่ต้องล้าง สาม บ่ต้องย้านไผมาลักกิน สี่ พกพาไปไสมาไสก็สบาย ห้า บ่ลวกปากลูก หก รูป รูปทรงสวยงาม แต่ว่าข้อสุดท้ายข้อสำคัญข้อเจ็ดนี่ ข้อยก็กินนำได้ เออ เฮ้ย เว้าไปเว้ามาข้อยอยากกินข้าวแล้ว เฮ็ดหยังกิน
แกงไก่
ไก่เอามาแต่ไส
พ่อรองมายาม เลาเลยเอามาฝากโตหนึ่ง
โอ้ คันว่าแกงไก่พ่อรองเอามาให้ข้อยบ่กินเด้อเฮ้ยเด้อข้อยบ่อยาก
เป็นหยัง ยังบ่ทันได้เซาเคียดเซาขมเลาอยู่บ่ เรื่องมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วเดะ
โอ้ยข้อยเซาแล้วแหละเซาเครียดเซาขมมันได้แล้วแหละ
อ้าว คันซั้นเป็นหยังเจ้าคือบ่กินซั้น
คนน่ะไปหาหมอมาหมอสั่งเด็ดขาด เป็นโรคกระเพาะนี่บ่ให้กินของดอง
โอ๊ย เฒ่าห่า มันบ่แม่นดองแนวนั้น เขาบ่ให้กินหน่อไม้ดอง ผักดอง ของดอง มันบ่แม่นว่าของพ่อดอง
ติ